ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dysterra นะครับผมใน part ที่2นะฮะมาอย่ามาต่อเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องหาที่สร้างบ้านก่อนเลยนะครับผมไม่รู้จะตั้งบ้านไว้ตรงไหนดีนะให้ตายเถอะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของแผนที่เนี่ยเพราะว่าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีภารกิจนะครับผมเข้าไปฟาร์มของในฐานทัพตรงนี้กันดีกว่าเฮ้ยผมว่าเราจะเจอในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมเอามา craft โต๊ะ craft นะฮะให้ตายเถอะปั๊บจุ๊บแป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 ๊บนี่เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยแล้วกันโอเคครับผมต้องหาที่จอดมาบอกก่อนอ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้เยี่ยมเลยมีคนเฝ้าไหมไม่มีคนเฝ้าครับผมอย่างนี้ก็เสร็จสิครับใช่ airdrop ปะเนี่ยน่าจะใช่นะฮะเอ้ย
Orbital supply station protected Miriam
สวัสดี เอ้ย ขอดีกว่านะอะแชว
should have some usable pieces.
บเฮ้ยได้ป้อมปืนมาหนึ่งอันว่าเดี๋ยวก่อนนะของเต็มมาครับผมต้องหาที่วางของก่อนอุ้ยศัตรูเพียบเลย เฮ้ย มีคนมาต้อนรับเราเพียบเลยครับผมตรงนี้ เอ้ยปุ๊บเอ้ยขอวางเตียงก่อนได้ไหมบริเวณตรงนี้วางโหนึกว่าจะวางไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยตรงนี้วางได้ไหม แม่ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญก็ไม่ได้ด้วยเสียโหยตายเถอะเฮ้ยพวกนายเนี่ยมันขี้เหนียวจริงเลยตรงนี้ก็วางไม่ได้แล้วตรงนี้ก็มีบ้านคนอยู่ เอาตรงถนนตรงนี้แล้วกันครับผมง่ายๆช่วยแป๊บเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็ไปสร้างบ้านแถวริมทะเลนะครับผมกะจะไปสร้างบ้านอยู่ริมน้ำนะฮะให้ตายเถอะฮะพอเข้ามาเล่นใหม่ปุ๊บเหมือนเขาก็จะมีการปรับพื้นที่ใหม่นะครับผมมาทำให้เราไม่สามารถที่จะวางสิ่งก่อสร้างได้นะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเราหยิบปืนมาก่อนนี่ปืนไว้ป้องกันบ้านนะฮะปุ๊บเดี๋ยวผมจะสร้าง บ้านนะครับผมตรงหน้า
It's a secure data archive used by world security.
ฐานทัพมันเลยครับผม จะได้ฟาร์มของได้แบบง่ายๆ นะฮะ
It's split into several pieces,
เอาตรงไหนดีเอา ตรงเฮ้ยเอาใกล้ๆกับตรง
like a puzzle.
นี้ดีกว่าวะ
Can't see what's on it until you put it together.
เว้ยเอาไม่ตรงนี้แล้วครับผมชั่วคราวชั่วคราวครับผมอยู่แบบชั่วคราวกันไปก่อนนะฮะ
Maybe the
เพราะว่าเอาเข้าจริงนะครับผมก็คงไม่มาอยู่อะไรแถวนี้แล้วครับผมแล้วก็นี่เตาปิ้งย่างเอาวางไว้ก่อนแล้วก็ไอ้พวกของสำคัญสำคัญนะครับผมก็เก็บลงหีบไปให้หมดเลยปั๊บนี่ก็จุ๊บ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 รู้สึกว่านี่เราเพิ่งได้มานะครับผมคล้ายๆก็จะเป็นคีย์การ์ดระดับ2นะเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ยโอ้โหแค่เกมนี้มีคีย์การ์ดด้วยเหรอแปลว่ามันจะต้องมีบอสให้เราออกล่าสินะโอเคปั๊บอันนี้เอาฝากไว้ก่อนได้ไหม ผมจะเอาอันนี้ไปดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เก็บไปก่อนครับผมนี่ชับเนื้อเอาไปไอ้นี่เอาไปไอ้นี่เอาไปไอ้นี่เอาไปครับผมกระสุนปืนมีอยู่108ก็น่าจะพออยู่มั้งผมว่าโอเคไปออกลุยกันเลยดีกว่ามาฉันอยากจะเจอกับใครสักคน ครับเมื่อกี้เห็นเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้เฮ้ย ไอ้พวกแก๊งแดงเหรอมาเด้ มาเด้เฮ้ย อะไรอะชะชะ ตะวักไงเงือบ <laughs> มาเด้ อะไรอะชแวบโอ้โหสายแทงสายแทง สายแท้งเหรอเงิบดิครับเจอดาบของผมเข้าไป ถึงกับหงายหลังเงิบ ปั๊บแล้วก็นี่เก็บมาให้หมด นี่เก็บมาให้หมดครับผมปั๊บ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 โอเคเยี่ยม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยปุ๊บกด Shift F ใช่ไหม โอเคเรียบร้อยต้องหาทางเข้าก่อนดีกว่าเฮ้ย เอาตรงไหนดีครับผมเฮ้ยเราลักลอบเข้าก็ได้นี่หว่าใช่ไหมนี่กระโดดเข้าตรงนี้เลย ช่วยเพบเพบปึ๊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 บโดดได้ไหมเอาโดดไปได้ต่างหากไอ้บ้าเอ้ยต้องเข้าด้านหน้าจริงหรือเนี่ย มันอันตรายนะเฟ้ยเฮ้ยนี่ขึ้นตรงนี้ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ไปแบบ นี่ชวนแป๊บมันต้องเข้าแบบนี้สิครับผมมันจะได้เหมือนสายลับหน่อย อะไรอะมีกวางเหรอครับผมเฮ้ยกวางติดเชื้อนะฮะกวางติดเชื้อราโอ้ฐานทัพอย่างใหญ่เลย ไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไรเราฟาร์มมาครับผมปั๊บ ปุ๊บโอ้อุ้ยตรงนี้มีคนอยู่2คนฮะ โอ้โหฐานทัพใหญ่ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ไหนดูซิ ปุ๊บ ชุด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 นี่ครับผมโอ้โหดูไฟฉายมันเริ่มเลยฮะดูดิโอ้สปอตไลท์นี่มันกะจะไว้ส่องคนที่แบบลักลอบเข้ามานะเนี่ยโอเคครับผมถ้าเราโดดลงไปนี่คือเราจะเจ็บขาไหมเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมจะได้แบบปลอดภัยนิดนึงเฮ้ย โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสิอุ้ยตรงนี้มีคนอยู่2คนใช่ไหม เฮ้ยมันขึ้นเขียวอยู่มันขึ้นเขียวไปว่าโอ้โอ้มันยิงมันยิงมันยิงครับผมโอ้ โอ้โหเอาเดยิงเหรอ ได้ดิครับผม ก็รออยู่เหมือนกันน่ะก็รออยู่เหมือนกันน่ะ มาจะมาจะมวยจะอะไรครับโอ้โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงครับผม ปั๊บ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  โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ย นี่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 โอเคโอ้โหมาดิครับ มาอย่างมันนะครับผมอุ้ยผมว่ากระสุนไม่พอแน่เลย เกมนี้อุ้ยอะไรอะไรเฮ้ย ไอ้นี่ อุ้ยแม่งกลางโล่ครับผมกลางโล่แล้วยิงปืนด้วยฮะไอ้นี่มันแสบสงสัยต้องอีดาบแล้วว่ะชุบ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  เข้าไปถึงที่ เข้าไปถึงที่แล้วก็ฟันแม่งเลยครับผม เป็นไงล่ะโอเค ปุ๊บก่อนอื่นฟาร์มของก่อนฮะ นี่ ปุ๊บฟาร์มของก่อนแล้วก็ Shift F โอเค นี่ปุ๊บแล้วก็ Shift F เรียบร้อย ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ๊ะมุมนี้ผมเห็นอยู่หนึ่งตัวไปไหนแล้วล่ะแป๊บ Shift F ไหนแล้วมอเตอร์ไฟฟ้าเอ้ารีบหายจังเลยยังไม่ได้ทันเก็บของเลยตรงนี้ก็มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าผมเห็นตรงนี้มี โอ้โหเพียบเลยฮะเพียบเลยปุ๊บเอ้ยโอ้โหใจเย็นสิ ใจเย็นสิ เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นปุ๊บ อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาเฮ้ยผมว่าเราอีดาบดีกว่ามะ อีดาบดีกว่าล่อมันขึ้นมาก่อน มาแล้วมาแล้วขึ้นมาละ ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ไหนล่ะอ้าวไปไหนแล้ววะ เอามันไปแล้ววะเฮ้ยมันไปแล้ววะเสือมันจะรู้ครับผมเฮ้ยมันรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันรอดักอยู่โอเคเก็บมาก่อน ปั๊บ ชัวร์แป๊บๆไหน ตรงนี้มีของอยู่ผมเห็นปั๊บผมอยากได้มอเตอร์ไฟฟ้าครับผมมอเตอร์ไฟฟ้า shift F ครับผมได้ถ่านไฟฉายมา1อัน ปั๊บฝั่งนู้นก็มีนะเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ โอเคเฮ้ยนี่มันต้นอะไรวะเนี่ยบรอกโคลี่เนี่ยโอ้บรอกโคลี่ยักษ์ให้ตายเถิด อ่ะ ปั๊บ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 ขอฟาร์มของก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้เราฟาร์มนะฮะ ช่วยแป๊บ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 นี่เก็บมาก่อนอะไรก็ไม่รู้โอ้โอ้มาละมาละ ก็มาเด้จะหมัดจะมวยโอ้โอ้ยิงมันยิงมันยิง มาครับผมมา เฮ้ยโอ้มันแห่กันมาเต็ม แห่กันมาเต็มครับผม เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีคนกล้าขึ้นมาครับผมไอ้พวกนี้มันป๊อตนี่หว่า มาต้องเปิดก่อนฮะเดี๋ยวพี่เปิดเอง โอ้ขึ้นมาขึ้นมาละ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ปุ๊บโอ้โหกิ้งเดฮะกิ้งไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เอ้าศพอยู่ไหน อะไรครับ มาเด็ โอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย ปุ๊บ เฮ้ยนี่ต้องดาบต้องดาบอีดาบ มาเจนเต้ฟัน มาเจนเต้ฟันไปเลยฮะ โอเค เรียบร้อยไหม ต้องรีบเก็บของนะครับผมไม่งั้นศพมันจะหายนะฮะ ปุ๊บนี่เก็บของให้หมดเลยโอ้โหเดี๋ยวดูซิเราได้มอเตอร์มาบ้างยังเนี่ย ไม่มีมอเตอร์เลยหรอวะเฮ้ยผมว่าต้อง craft เองแน่เลยวะมันคืออะไรวะเนี่ยแปลกๆเฮ้ย อะไรไอ้นี่ก็ขยันมาจังฮึบ ฟันเข้ามาเด็ฟันเข้าไปเด้ มาปุ๊บฟาร์มก่อนเฮ้ยก่อนอื่นกินบรอกโคลีก่อนกินบรอกโคลีก่อนครับผมอ่ะปั๊บบรอกโคลีเพิ่มเลือดด้วยว่ะโอ้โคตรดีอะฮะ นี่ ปุ๊บเฮ้ยตรงนี้มันเปิดได้ปะเนี่ย เดี๋ยวดูสิ แชป อ๋อมันเปิดได้นี่ว่าแม่โอ้ตรงนี้ก็มีอยู่หนึ่งตัว มีอยู่หนึ่งตัวครับผม หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ปุ๊บ ฟาร์มก่อนเลยฮะ นี่เฮ้ยเราเอา bandage มาไว้ด้านหน้าดีกว่าครับผมเดี๋ยวตายนะฮะนี่นะครับผมเราสามารถที่จะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ ปุ๊บเก็บมาก่อนครับผม นี่เราสามารถที่จะ craft ชิปคอมพิวเตอร์นะครับผมเพื่อที่จะมาใส่ในเสื้อเกราะเราได้นะฮะนี่ตรงนี้เลยปั๊บอยู่ไหนวะ นี่ครับผมเฮ้ยที่จริงเราน่าจะ craft อันนี้นะเนี่ยเป็น shield นะครับผม ใช้ได้เนี่ยใช้ชิปประมาณ5อันแค่นั้นเองนะแต่ชิปอยู่ที่บ้านก็ผมไม่ได้เอามาด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นไรปึ๊บ สวัสดีครับ โอเคครับผมลุยก่อนเลยแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับผมปุ๊บเดี๋ยวเรามา up skill กันดีกว่าครับผมชัวร์พับ เราจะเอา skill เกี่ยวกับอะไรดีครับผมก็ต้องเอาเลือดหนักๆไว้ก่อนครับผมอันนี้เป็นการ hack หีบนะครับผมเอ้ยหีบเก็บของที่เมื่อ part ที่เราเปิดไม่ได้ไงอุ้ยอันนี้ต้องมีนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าเฮ้ยตกใจเราต้องรีบไปเก็บเวลก่อนนะครับผมจะได้เอามา hack ของกันนะฮะช่วยแป๊บๆเฮ้ยผมเห็น เฮ้ยกระสุนปืนนี่ผม craft มาน้อยเกินไปปะเนี่ย เออ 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 มาเลยครับร่วงมาครับผม เออ เออหุยอุ้ยอุ้ยโอเคกระสุนปืนน้อยไปกระสุนปืนน้อยไปจู้จู้จู้นี่เอียงตัวได้ด้วยนะฮะอยู่ไหนแล้ววะ เข้าหลังเหรอ ไอ้นี่เข้าหลังเหรอครับ โอเค กระสุนปืนน้อยไปว่ะต้องครับ มาเยอะเลยบอกโหให้ตายเถอะ เตรียมตัวมาไม่ดีก็อย่างเงี้ยนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โหเพียบเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเกิดปีหมอปีหมอแล้วครับผมมันส่งสัญญาณเตือนภัยให้ตายเถอะเฮ้ยเราได้ของมาเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ยหลบกัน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  แชปแชปนี่ขึ้นไปอยู่บนเต็นท์มัน อะไรครับ โห เฮ้ยแม่ถ้าเรามีแบบปืน sniper นี่ถ้าจะดีนะฮะเกมแนวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง เฮ้ย ปึ๊บนี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้วะ ปั๊บเฮ้ยแล้วเกมนี้มันไม่มีพวกไฟเฟยเลยหรือไงวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะปึ๊บค้นก่อนอุ้ยเป็นเศษน็อต เศษเหล็กครับผมเฮ้ยมันอาจจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าก็เป็นได้นะเฮ้ยผมหิวข้าวนี่ว่าผมลืมดูเลยโอเคกดเลข5ก่อนครับผมปุ๊บกินข้าวก่อนดีนะที่ฉันย่างเนื้อเอามากินด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บแงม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 อร่อยโอ้อุ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เคนี่มันโอ้โหโต๊ะ craft ปะเนี่ย ปืนเพียบครับผมอันนี้ชิปคอมพิวเตอร์โอเคครับผมกำลังอยากได้ นี่สายไฟ โอ้ปืนน่ะ ทำไมไม่เก็บปืนไปล่ะโอ้โหปืนเยอะขนาดนี้ ปั๊บ ระเบิดครับผมระเบิดควัน ระเบิดอันนี้เก็บมาก่อน ปั๊บนี่อะไรอ่ะ อันนี้เก็บมาชัวร์แป๊บ ได้เศษน็อตมาฮะ เอ้ยปืนอ่ะทำไมไม่ปืนไปด้วยล่ะ โอ้ ดูดิ ปืนนะครับผมอันเบลเลอร์เบล่าไม่หยิบไปนี่มันคลังแสงชัดๆเลย อ่ะปึ๊บระเบิดเก็บมาก่อน ปั๊บกระสุนปืนโอ้โหกำลังต้องการเลยครับผม นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้เยอะอยู่ครับผมปุ๊บ
Now it's time for you to build a shelter.
มา ฟาร์มไปให้หมดฟาร์มไปให้หมด
You can find the materials mining.
มีภารกิจขึ้นมานะครับผมให้เราออกไปฟาร์มแร่นะฮะ โอ้ยตายแล้ว
Need help to gather materials after you
นี่แกเห็นฉัน เป็นกรรมกรหรืออย่างไร
choose where you want to build your base.
อันนี้เก็บเอาจากตรงนี้ได้ไหม อ่ะตรงนี้ก็เก็บได้นี่
Having a home increases your chance of survival.
หว่า ปึ๊บ
You need to protect your belongings so other people don't steal them.
มา อ่ะ ช่วยแป๊บ เก็บมาก่อน
People can take your items from you while you're locked out
โอ้ยของมันจะเต็มตัวแล้ววันนี้นี่อ่ะแร่ครับผม นี่แหละฮะ
so building a safe place to live
นี่แร่
should be a priority.
terracite ที่เราต้องการครับผมที่เราตั้งต้นมาที่ดวงดาวแห่งนี้นะครับผมก็ไอ้พอแร่ terracite นี่แหละฮะเก็บให้หมดเลยอันนี้กดได้ไหม เนี่ยดูเด็ตู้เก็บแร่ครับผมเต็มไปหมดเลย ชวับไอ้พวกนี้ ให้กดปุ่มตรงนี้ได้ไหมอ่ะมันจะได้ drop ลงมา ปั๊บเก็บให้หมดครับผมแร่ terracite ในเมื่อเขาอยากให้เราขุดเราก็ต้องไปขุดนะครับผมบางทีผมก็เบื่อไอ้ tutorial นี่เหมือนกันนะมันสั่ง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 อยู่นั่นแหละครับผมเห็นผมเป็นตัวอะไรกันเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็น เดี๋ยวกันนะผมขอลงไปดูก่อนเชื่อแป๊บเฮ้ย โอเคของเยอะอ่ะ อันนี้เก็บมาก่อนเลยอ่ะแป๊บๆของมันจะเต็มตัวแล้วว่ะ โอ้โห ปึ๊บ เกมนี้มันเหมาะสำหรับการฟาร์มอย่างแท้จริงครับผมเฮ้ยผมว่าผมใช้สิ่งนี้ก็ดีกว่าอ่ะปั๊บกดเลข6จวบ นี่ เพิ่มเลือดสักนิดนึงนะฮะ เฮ้ยมันไม่มีคนเฝ้าเลยไงวะในบ้านในเมืองนี้ อุ้ยอะไรเนี่ยสกรูทองคำอ่ะเก็บมาก่อน ปึ๊บเฮ้ย อันนี้กล่องของดีนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วมีแต่ของแปลกๆเดี๋ยวนะฉันต้องการมอเตอร์ไม่มีมอเตอร์ให้สักอันเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ปึ๊บนี่มอเตอร์ เดี๋ยวนะผมว่าไอ้มอเตอร์มันน่าจะ drop จากอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ไอ้นี่อะไรอ่ะก้อนอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับผมจะได้อะไรมาเนี่ยปั๊บหุยนี่ได้มอเตอร์มาแล้ว2นี่ไงมอเตอร์เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโต๊ะครับผมต้องการมอเตอร์กี่อันเนี่ยผมขอดูก่อน โต๊ะครับปึ๊บ ต้องการมอเตอร์5ครับผมเฮ้ยนี่ได้มา2เฮ้ยผมว่ามันอยู่ตามไอ้พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ฮะ เนี่ย น่าจะใช่นะเฮ้ยที่แหมเราพลาดอะไรไปวะเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเดินหาก่อน เนี่ยไอ้พวกเนี้ย อันนี้เป็นน็อตสกรู ปั๊บมันต้องหาครับผมมันจะเป็นเครื่องจักรครับผมแล้วเราก็ไปขโมยมอเตอร์เขามา เดี๋ยวก่อนมันเป็นเครื่องจักรกลมๆอ่ะกลมๆอ่ะ เป็นกลมๆครับผม แบบอันเนี้ย น่าจะแบบนี้นะครับผม โอเคเราเดินหาก็เดินหาก่อน มอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้า เอ๊ะมันต้องมีอีกมันต้องมีอีกครับผมเฮ้ยผมรำคาญไอ้ tutorial มากเลยว่ะดูเดี๋ยวมันลกหูลกตาไปหมดเลยให้ตายเถอะ ก็รู้อยู่นะว่าสอนเพื่อเป็นประโยชน์แต่ว่ามันก็น่ารำคาญป่ะอ่ะปั๊บนี่เก็บมาก่อนโหนี่ถุงอะไรวะเนี่ยเก็บมาอุ๊ยอะไรอะได้อะไรมาวะเนี่ยโอ้ยของไม่เต็มตัวอีกแล้ว ผมเอามอเตอร์อย่างดีกว่ามอเตอร์ไฟฟ้า เอ้ยอันนี้ เก็บได้ปะเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ปั๊บ มาหามอเตอร์หามอเตอร์กันหาพวกเครื่องจักรก่อนนี่อันนี้ได้ปะ ปึ๊บ เฮ้ยสกรูน็อตสกรูไม่เอาอะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ
The higher that stat.
ขอแค่5อันแค่นั้นก็ผมจะไป craft โต๊ะ craft มันอยู่ตรงไหนแล้วนี่เฮ้ยอันนี้ โอ้โหโอ้โหตรงนี้ไอ้แน่นอยู่ไอ้แน่นปั๊บอันนี้ไม่ใช่ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นสิ แม่พวกนายก็ใจร้อนกันจริงๆเฮ้ยมันยิงมาจากตรงไหนวะเนี่ยด้านบนปะอุ้ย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 
Things for you.
อุ้ยไหนวะอุ้ย อุ้ยยิงทะลุเหรอ ยิงทะลุเหรอมาเด้ มาเด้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 ใครจะแม่นกว่ากันมาเด้มาเด้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอยู่เยอะอยู่เยอะ มีดฟันเลยดีกว่าผมว่าเฮ้ยชุบพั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 บ ชุบพับพับพับอู้อ้า อู้อ้า อู้อ้า มาเข้าแบบฟันแบบยับแบบนี้แหละครับ นี่แหละฮะสไตล์เรา <laughs> ปั๊บแล้วก็ โอเค นี่ ปึ๊บเก็บของมา ปั๊บเอ้ยแล้วมอเตอร์ฉันอยู่ไหนแล้วมอเตอร์เดี๋ยวหามอเตอร์ไฟฟ้าก่อน เฮ้ยอันนี้อะไร ไหนดูซิ อุ้ยทำไมอู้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 มันทำให้เรากระโดด เลือดลดไหมนั่นน่ะอ๋อเราต้องให้มันกระโดดมาถึงตรงนี้เว้ย โอ้ยอันนี้เป็นลานจอดเครื่องบินนะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ปึ๊บ นี่ผมมองก่อน เฮ้ยข้างล่างมันน่าจะมีอุ้ยอู้มันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นครับผม ทำไมไอ้นี่มันมาอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ก่อนอื่นปุ๊บหาอะไรแดกก่อนครับผมปุ๊บ กินก่อนกินก่อน ปั๊บปั๊บแล้วก็กดเลข7ครับผม กินน้ำ energy เพิ่มเลือดโอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ปึ๊บเพิ่มเลือด เพิ่มเข้าไปอีกจุ๊บจุ๊บ โอ้โหมันยิงกันใหญ่มันยิงกันใหญ่ใจะเย็นสิครับเฮ้ยโอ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 ้ยโดนโดน โดนโดนแรงโอ้ยคลิปจาน โอ้โหโอเคนึกว่าจะตายแล้วแต่ยังไม่ตายครับผมแต่ยังไม่ตาย เราไม่ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครยิงโอ้ตรงนี้เหรอ ตายเถอะ เฮ้ยอันนี้เรามาขุดแร่ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มาแอบขุดแร่ในฐานทัพคนอื่นเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนมีคนตามมาปะไม่มีนะไม่มีผมขุดนะครับผมขอแล้วกัน รำคาญเหลือเกินครับผม tutorial มันขึ้นเต็มหน้าจอเลยให้ตายเถอะมึงจะทำทำไมเยอะแยะขนาดนี้ ปั๊บขุดก่อนฮะ นี่ได้14ครับผมเขาต้องการ100นะครับผม เจาะดีครับจุบจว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 บทานหมดได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิงใครยิง ยิงมาจากตรงไหนเนี่ยไม่เห็นเลย โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด อะไรวะเฮ้ยมันยิงทะลุก้อนหินได้ครับผมบัดซบบัดซบยิ่งนัก บัดซบยิ่งนัก ไม่ยิงทะลุก้อนหินได้ครับผมอันตรายโคตร ไอ้กดเลข8เลข8ก่อน energy energy ไอ้ มันยิงทะลุก้อนหินได้เว้ยไอ้บ้า โอเคอย่าผมปุ๊บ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  bandage ด่วน bandage ด่วนปุ๊บ bandage เลข6ใช้ bandage ด่วนครับผม ใช้สิใช้สิ ปั๊บ ปึ๊บ เนี่ยมันยิงทะลุก้อนหินได้บ้า ต้องกำจัดก่อนไหนล่ะ ไหนแล้วก็จะไปเห็นนั่น มันแอบอยู่ในซอกหินตรงไหนสักแห่งนะครับผม โอ้ยตายแล้ว อ๋อมันยิงทะลุก้อนหิน เดี๋ยวไม่เห็นตัวมันเลย อ๋อนี่เจอแล้ว อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ปืนอะ โอเค โอเค อ่ะ โอ้โห แม่อย่างนี้ก็ อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมมายิงทะลุก้อนหินแบบนี้ไม่เกรงใจใครเลย อ่ะปึ๊บ มาฟาร์มก่อน ปึ๊บเอ้ยผมว่าเรา พันแผลก่อนดีกว่าไหม เออ ปั๊บปั๊บปั๊บพันแผลก่อนพันแผลก่อน อันนี้ปึ๊บโอเค นี่ ครบยังครับ ครบยัง แร่เหล็กครบนะครับผมทีนี้ก็ขาด terracite นะครับผมพวกนี้ โอ้ยอะไรมันยิงอีกแล้ว ขยันมากันจังเลยโอ้โหก็อย่างว่านะฐานทัพเขาว่าเนาะโอ้มันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดา อ่ะปึ๊บ เอ้าแล้วตัวมันอยู่ไหนอ่ะยังไม่ได้ฟาร์มของเลย อันนี้เก็บมาก่อนครับผม ต้องการอะไรเนี่ยโอ้โหเหล็กครบแล้วนะครับผมทีนี้ก็ขาดแร่ terracite นะครับผม terracite ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะ เฮ้ยเราต้องไปหาขุดแร่ terracite ก่อนไปขุดข้างนอกก็ได้มั้งผมว่านะครับผมว่าแต่ว่าเราเข้ามาแล้วครับผมเราต้องเอาของไปได้สิ ปุ๊บ เฮ้ยหามอเตอร์ก่อนมอเตอร์อันนี้ปะวะ อันนี้ปะ เอ้ยนี่ไงมอเตอร์โอเคมันอย่างนี้นี่เองเฮ้ยเอาละครับเรียบร้อยในที่สุดเราก็ได้โต๊ะ craft แล้วโอเคกูไปแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> เฮ้ยโอ้จำเอาไว้นะครับผมว่าไอ้เจ้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมมันจะอยู่ตามเครื่องจักรพวกนี้นะฮะแม่โอเคเดี๋ยวเราไปขุดแร่ terracite ก่อนครับผมแล้วก็เอาไปส่งขึ้นกระสวยยานอวกาศนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน เอ้ยจะออกตรงไหนดีวะเนี่ย มันจะต้องมีทางออกที่ปลอดภัยสิ ปุ๊บ เดี๋ยวเราหาทางออกดีๆก่อนทางออกที่ดีที่สุดก็คือทางออกบนหลังคาบ้านนี่นะครับผมออกตรงนี้แหละฮะกระโดดถึงไหมเนี่ย ฮึบชุบแฮบ ปั๊บไปขุดแร่กันดีกว่าเฮ้ยอะไร อะไร อะไรครับผมอะโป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 ะ อะไรแม่คิดจะสู้กับปืนเหรอ อะไรครับผม มาเด้จะชาร์จจะอะไรก็มาฮะ ไอ้ฟันหัวแบะครับไอ้พวกนี้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะกระจอกโอเคเก็บมาก่อนพับพับเฮ้ย อ่ะไปดีกว่าครับผมไปขุดแร่ terracite ก่อนต้องขุดแร่แล้วก็เอาไปส่งที่กระสวยอวกาศของเรานะครับผม นี่ครับนี่ เราต้องอย่าลืมหน้าที่นะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะมาสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับผมเราต้องขุดแร่เพื่อกอบกู้นะครับผมวิกฤตพลังงานเฮ้ยปั๊บอะไรกันไอ้สองตัวนี้เอาปั้นล่ะเอาปั้นล่ะถ้าเอาก็เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ <laughs> อ่ะครับ อะไรโอ้ยว่าเด็กโล่มีเอาไว้ทำอะไรเอาไว้กลางเท่ๆหรือยังไง ปั๊บปั๊บนี่เก็บมาก่อน ครับ โอเคครับผมขุดแร่ต่อ ชู นี่ปึ๊บปึ๊บป่าครับผมเดี๋ยวเราเอาแร่ไปส่งก่อน นี่ครับผมทุกครั้งที่เขาส่งกระสวยอวกาศมานะครับผมมันก็จะมี supply มาให้เรานะครับผมเราก็ต้องเอาแร่ส่งให้เขาด้วยนะ นี่
You have found a place to settle.
ปึ๊บ เอาอันนี้มาสิ
Let's start constructing a compound.
นี่อันนี้มา
First,
เอาอันนี้มาปุ๊บเอานี้มาครับผมแล้วก็โอเคปุ๊บรู้สึกว่าจะมีอะไรอ๋อนี่ไงเราสามารถที่จะสร้างบ้านได้นะครับผมเนี่ยมี
build a foundation.
foundation แล้วนะครับตอนนี้ปุ๊บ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 โอเคเยี่ยมเลยกด F2 เหรออ๋อนี่ไงกด F2 โอ้โหนี่ไงสร้างบ้านได้แล้ว ใช้ stone นะฮะเยี่ยมเลย ใช้ stone ในการสร้างบ้าน โอเคยังไม่สร้างตอนนี้ครับผมบอกยังไม่สร้างตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องทำการกำจัดศัตรูครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งผมยังหาตัวไม่เจอนะฮะไอตัวที่มันถือขวานครับผมใช่ปะเหมือนกับว่าจะถือขวานนะครับผมแอ็กแมนนะฮะอุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง เดินกันให้กดไขว่แล้วก็ผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผมโอ้มันเห็นหมดเลยนะเนี่ย อ่ะปุ๊บยังไงครับผม มาช่วยแป๊บแป๊บ ปั๊บ โอ้โหเฮ้ยนี่เหมือนกับเป็นรังมาเลยนะเนี่ยดูสิโอ้โอ้อันนี้เป็นหมู่บ้านมาเลยนะเนี่ย เราต้องกำจัดแอ็กแมนครับผมแอ็กแมนเดี๋ยวเราหาแอ็กแมนก่อนไอ้แอ็กแมน เอ้ยนี่ไม่แอ็กแล้วครับผมอันนี้เป็นมือปืนโลกพระจันทร์ให้ตายเถอะ หาแอ็กแมนก่อนแอ็กแมนก่อนอยู่ตรงไหนนี่ไง นี่ปะ เอาตัวนี้ปะเฮ้ย อะไรครับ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  เอ้ยผมมาทำภารกิจนะครับผมโทษทีฮะอาจจะต้องมีการสูญเสียกันบ้าง เอ้ยชวแป๊บ นี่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  ใช่ปะ ปุ๊บมันแอคตรงไหนวะเฮ้ย ไอ้นี่มันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคมีปืนมีปืน อะไรครับ โอ้โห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 กระสุนจะหมดแล้วไอ้ตายเถอะ นี่แน่ นี่แน่ ยิงแขนมันได้นะครับผมแน่นอน ไอ้แอ็กแมนไอ้แอ็กแมนอยู่ไหน เอ๊ะเอ็งคือใครเอ็งคือใครไม่รู้แต่ข้ายิงก่อน เพ<laughs> ราะว่าเอ็งคือภารกิจของข้า
You'll probably die sooner or later.
โอเคครับผมเรียบร้อย
You'll need a respawn point when that happens.
ปึ๊บไอ้เรานี่ก็ขยันบุกบ้านคนอื่นเหลือเกินเฮ้ยโหข้างในมึงเพียบเลยโอเคครับผมเสร็จภารกิจแล้วผมไปก่อนครับ
Or respawn.
ปิดประตูให้ด้วยปิดประตูให้ด้วย ปึ๊บปิดยังไงวะเนี่ยโอ้กูไปละเฮ้ยกูไปก่อน โอ้บ้านอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเราต้องไปหาที่อยู่แล้วนะฮะ ปั๊บโอเคครับผมมาก่อนอื่นปึ๊บบันเดตก่อนเลย ไป เราจะไปหาสร้างบ้านตรงไหนดีวะเนี่ยตรงริมทะเลไม่ก็สร้างไม่ได้ให้ตายเถิด หรือว่าจะไปแถบโซนทะเลทรายตรงนี้แต่มันจะร้อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับผม หรือว่าจะมาฝั่งนี้ดีวะเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีบ่อน้ำนะ เฮ้ยมาตรงนี้ก็ดีนะครับผมมันอยู่ใกล้เกาะยากสุดครับผมตรงนี้เลยจะได้แบบไม่ต้องเปลืองแรงเดินมากนะครับผมเอาแถวนี้เลยแล้วกันครับผมเนี่ยฮะเรามาอยู่ข้างริมกำแพงนี่เลย แล้วเวลาจะมาหาบอสใหญ่นะครับผมเราจะได้แบบอ้อมมาตรงนี้จุดๆๆเอาแบบถึงง่ายๆครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยเฮ้ยผมมาเจอตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็สวยอยู่นะมีแหล่งน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมทั้งที่เกมนี้นะครับผมน้ำไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะฮะแต่ว่ายังไงก็ขอติดริมน้ำก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับบ้านของเรานะฮะเฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะตกใจหมดเลยขยับเข้าไปหน่อย ประมาณนี้เลย โอเคตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ นี่ อันนี้ตั้งไม่ได้ว่ะฝั่งนี้ติดต้นไม้ งั้นเอางี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เอาเป็นบ้าน4บล็อกก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็ลบทิ้งนะฮะอัชวะแพบ ค่อยๆขยับขยายไปแล้วกัน ต้องมีบันไดไหมต้องมีบันไดทางขึ้นนะครับผมอันนี้บันไดทางขึ้นของเรา เอาขึ้นทางไหนดี ขึ้นทางต้นไม้ดีกว่า ปุ๊บเดี๋ยวค่อยปรับแต่งไปเรื่อยนะครับผม ขึ้นทางต้นไม้ดีกว่าตรงนี้ปุ๊บ มา โอเคนี่ก็ขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นกำแพงบ้านนะครับผมยื่นขึ้นมาเฮ้ยมีหน้าต่างอันนี้ประตูประตูต้องมาก่อน ประตูครับผม อันนี้ออก นี่โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบเป็นอันนี้เป็นอะไรครับผมอันนี้เป็น window ประตู
Set a password.
ปึ๊บแล้วก็ทำเป็นกำแพง
Hold and press interaction key near the door to set a password.
นี่ ปั๊บ ปั๊บตรงนี้ต้องมีหน้าต่างครับผมหน้าต่างอันนึง นี่ มีหลังคาไหมเกมนี้มีหลังคาไหมโอ้มีหลังคา นี่เกมที่ดีต้องมีหลังคานะครับอันนี้เขาหมุนเดี๋ยวกันนะหมุนยังไงวะกดตัว R ใช่อ๋อตัว R เป็นการหมุน เป็นหลังคามุมแหลมแบบนี้นะฮะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันครับผมคิดอะไรไม่ออก อัชวะแป๊บแป๊บ นี่เอาแบบชั่วคราวก่อนให้เรามีที่ซุกหัวนอนกันนะครับผมตรงนี้ เยี่ยมเลยแล้วก็เตาไฟวางไว้นะครับผมกดไปที่เลข8ปั๊บ เตาไฟวางไว้ตรงนี้ดีกว่าน่าจะเหมาะอยู่ เดี๋ยวกันนะอ้าวทำไมวางไม่ได้ล่ะเฮ้ย อย่าบอกว่าเตาไฟต้องวางบนพื้นเลข8เอ้าเตานี่ต้องวางบนพื้นให้ตายเถอะเวลาจะย่างของนะครับผมต้องไปย่างนอกบ้านเฮ้ยทำไมมันอนาถาเช่นนี้เนี่ย ปุ๊บว่าแล้วก็กดย่างเลยครับผมหิวข้าว ปุ๊บเราต้องเอาแร่นะครับผม เทเลไซต์มาใส่นะครับผมโอ้โหเทเลไซต์ใส่ ปุ๊บนี่ฮะทุกสิ่งทุกอย่างครับผมใช้แร่เทเลไซต์หมดเลยนะฮะแล้วก็กด on เอ้ย ดูแต่ละประตูหินนะครับผมเป็นระบบบานเลื่อนด้วยนะฮะโคตรเท่เลยทันสมัย แล้วค้าในส่วนของโลงศพมันนะครับผมไม่เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่โลงศพเว้ยที่นอนนี่มันเป็นที่นอนของโลกอนาคตเว้ยมันเลยแบบดีไซน์แบบแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงนะโอเคครับผมวางที่นอนเรียบร้อย มันก็กล่องเก็บของกล่องเก็บของเลข8เอาไว้ตรงนี้แล้วกันน่าจะได้อยู่ ปึ๊บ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  นี่กล่องเก็บของ ปึ๊บ มา วางให้มันติดกันหน่อยอย่างนี้สิมันถึงจะเท่ ปั๊บนี่อันนี้คือโต๊ะคราฟครับผม ปั๊บโต๊ะคราฟนี่ดีไซน์แบบล้ำสมัยมากนะครับผมไม่รู้ว่ามันคราฟกันยังไงนะ เดี๋ยวกันนะวางไว้แม่งตรงนี้เลยฮะ กด R เดี๋ยวกันนะมันต้องหันหน้าไปตรงไหนวะเนี่ยอย่างนี้ป่ะ นี่ช่วยแป๊บ เราตรงนี้ดีตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า นี่ฮะโต๊ะ craft ไม่รู้ craft ยังไง โอ้โหนี่ครับผมของ craft เพียบ ว้าเป็นไงล่ะครับเอ้ยเฮ้ยวันนี้เราสามารถที่จะ craft มอเตอร์ได้แล้วครับผมไอ้เจ้ามอเตอร์เจ้าปัญหานะฮะให้ตายเถอะนี่มันให้เราบุกป่าฝ่าดงนะครับผมเข้าไปถึงฐานทัพของศัตรูเพื่อที่จะไปเอามอเตอร์มา craft โต๊ะ craft เบื้องต้นนี่นะปาโถ อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้เกมนี้เดี๋ยวที่แน่นะครับผมเราจะต้องมีไฟส่องสว่างยามราตรีนะฮะไม่งั้นบ้านเรามันจะมืดมากเอ้ยไฟส่องสว่างไม่มีว่ะ อะไรวะเกมนี้ไฟส่องสว่างไม่มีให้ตายเถอะแหมถ้าเป็นเทคโนโลยีสูงส่งผู้มาจากอนาคตก่อกองไฟไม่เป็นอะไรว่าต้นไม้ก็ไม่ตัดดูเดะอ่ะต่อยแม่งเลย <laughs> แบบเกม ARK เฮ้ย มันก่อกองไฟไม่ได้ครับผมไม่ตายแต่เกมนี้อ่ะเอานี่มาก่อนชวบแป๊บแล้วก็ย่างหมูไปเรื่อยๆครับผมเรากินข้าวก่อนแล้วกัน อ่ะจวบไอ้กินไปก่อนกินไปก่อน อ่ะปึ๊บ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 กินก่อน นี่ฮะอย่างน้อยเราก็มีบ้านหลังน้อยๆอยู่ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับผมไม่มีไฟใช้ไม่เป็นไรนี่เอาไฟจากหน้ารถเราไปก่อนครับผมอ่ะอย่างนี้ละกันเดี๋ยวส่งให้ แบตไม่หมดแบตไม่หมดไม่ต้องกลัวแบตไม่หมดไม่ต้องกลัว ไหนดูซิโอ้สว่างโล่โอ้โคตรสว่างสว่างไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อแบบรัวๆนะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยให้ตายเถอะไฟไม่มีใช้